สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีประกอบสายรัดหน้าอกโทรศัพท์นะครับ ว่าทำยังไงบ้าง ซึ่งหลายคนก็ทำไปแล้ว แล้วก็อีกหลายคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับ มันจะมีเทคนิคง่าย ๆนะครับ คือเราไปซื้อตามเว็บหรือตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ดูรูปภาพ แล้วก็ว่ารูปภาพนั้นนะเขาประกอบยังไง ถ้ามันมี หรือเลื่อนตามดูวิดีโอนะครับ ว่าถ้าเขามีประกอบให้ดูก็เลื่อนตามนั้น แล้วก็ save ดูมา สิ่งที่เราจะได้ก็จะมีอันนี้นะครับอุปกรณ์1ชิ้นที่เป็นสายรัดนะครับ อันนี้ก็ตัวเกลียวมันนะ2ชิ้นแล้ว อันนี้ที่ใส่โทรศัพท์นะครับ3ชิ้น อันนี้ก็เป็นตะขอตัวเกาะนะครับ ชิ้นที่4 อันนี้ก็ชิ้นที่5เป็นตัวกลมๆนะครับ ก็จะมี5หรือ6ชิ้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หาตัวอันนี้มานะครับ แล้วก็อันนี้มาครับผม ประกอบกันครับผม หมุน เราก็หมุนครับผม หมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยครับ เมื่อหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับปึ๊บ ตรงเกลียวๆมันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ล็อกนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยปึ๊บ แล้วก็บีบดันเข้าไปแล้วปึ๊บ มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเลื่อนได้ หลังจากนั้นนะครับ อันเนี้ยที่เราได้มา ใส่เข้าไปครับ ตรงนี้ต้องให้ตรงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหมุน ถ้ามันหมุนไม่เข้าแสดงว่ามันไม่ตรงนะครับ นะปึ๊บ แล้วก็เริ่มเข้าแล้วนะครับปึ๊บ หมุนทวนเข็มครับปึ๊บเริ่มได้แล้ว นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ เนี่ยประกอบอีกทีนึงปึ๊บก็หมุนทวนเข็มนะครับ มันก็จะได้แบบภาพแนวนอนปึ๊บนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ วิธีใส่นะครับ กดเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ วิธีใส่ ใส่อย่างนี้เลยครับ นี่ครับแล้วเราก็ ปรับระดับเอานะครับ ก็แบบนี้ครับปรับระดับเอา ว่าอยากให้ตรงนี้ก็ปึ๊บ เลื่อนได้ครับผม ขึ้นบนได้ อันนี้ฝั่งขวานะครับ นี่ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งหลังนะครับ เราก็หาเสื้อคลุมมาเอาครับก็มีประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ